สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้วันจันทร์ที่เจ็ดเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเราเจอกันในช่วงสายๆแบบนี้ มีเรื่องราวที่จะมาพูดคุยกันเหมือนเดิมนะครับในช่วงแรกของรายการเนี่ยจะเป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจเรื่องราวของเศรษฐกิจไทยเราที่กำลังเผชิญกับความไม่แน่นอน ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับแต่ก็มีการคาดการณ์ว่า อัตราการเจริญเติบโตน่าจะอยู่ที่ร้อยละ สามจุดสี่ เกิดอะไรขึ้นนะครับได้พูดคุยกับคุณฉมาดนัยมากนวลผู้อำนวยการฝ่าย Business Life and Micro Research ธนาคารกรุงไทยในช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับส่วนอีกช่วงนึงจะเป็นช่วงทำมาหากินครับวันนี้เรื่องของการบริหารจัดการน้ำสำหรับการเกษตร โดยกรมชลประทานนะครับเดี๋ยวจะไปพูดคุยกับคุณทวีศักดิ์ธนเดโชพลรองอธิบดีกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในช่วงทำมาหากินนะครับ ธนาคารออมสินครับได้ขยายระยะเวลาในการรับฝากเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษแปดเดือนซึ่งเป็นเงินฝากที่ให้ดอกเบี้ย ในอัตราร้อยละ หนึ่งจุดสามสอง ต่อปีนะครับหรือว่าเทียบเท่ากับเงินฝากประจำที่ร้อยละ หนึ่งจุดห้าห้า ต่อปี ผู้ฝากถ้าหากว่าเป็นบุคคลธรรมดาเมื่อได้รับดอกเบี้ยแล้วไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดนะครับ สนใจก็สามารถฝากขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปเท่านั้นเองนะครับฝากง่ายๆที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหมดเขตวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้นะครับหรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขที่กำหนดเอาไว้ในภายหลังสนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ที่ จี เอส บี Contact Center หมายเลขโทรศัพท์ หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า หรือจะเป็นทาง Facebook Live ขอไปครับหรือจะเป็นทางเว็บไซต์ก็เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ก็ได้เช่นกันนะครับเงินฝากมั่นคงฝากเงินมั่นใจที่ธนาคารออมสินรัฐบาลเป็นประกันนะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกระปุกออมสินจากธนาคารออมสินจำนวนสองรางวัลให้กับท่านผู้ฟังที่ร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามนะครับ โดยจะเป็นกระปุกออมสินรุ่นตู้ เอ ที เอ็ม แล้วก็รุ่นอาชีพในฝันตอบคำถามส่งคำตอบของท่านกลับมาทาง เอส เอ็ม เอส ก็ได้หรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้เช่นกันนะครับทาง เอส เอ็ม เอส พิมพ์คำตอบและส่งกลับมาที่หมายเลข สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้สองท่านสองรางวัลเท่านั้นส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับรวมถึงผู้ที่ส่งข้อความผ่านทาง เอส เอ็ม เอส นะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีช่องทางละหนึ่งท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีนะครับ นอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านได้อีกหนึ่งช่องทางเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ได้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้มอบความพิเศษกับสินเชื่อ จี เอส บี บ้านแลกเงินนะครับซึ่งสามารถนำเอาบ้านมาเปลี่ยนเป็นวงเงินสินเชื่อดังกล่าว แล้วก็มี โดยจะธนาคารจะให้ วงเงินสินเชื่อ สิบ ล้านบาทนะครับนี่เป็นข้อมูลทวนอีกครั้งนะครับธนาคารออมสินครับขอมอบความพิเศษกับสินเชื่อ จี เอส วี บ้านแลกเงินนะครับซึ่งสามารถนำบ้านมาเปลี่ยนเป็นวงเงินสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยต่ำนะครับมีระยะเวลาการชำระคืน นานนะครับมีระยะเวลาการชำระคืนสบายๆโดยจะ ให้วงเงินสินเชื่อสิบล้านบาทด้วยกันนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับถามคุณผู้ฟังว่า สินเชื่อ จี เอส วี บ้านแลกเงินของธนาคารออมสินเนี่ยนะครับ สามารถนำเอาบ้านมาเปลี่ยนเป็นวงเงินสินเชื่อดังกล่าวได้ คำถามคือวงเงินสินเชื่อที่ธนาคารจะมอบให้เนี่ยเป็นจำนวนเท่าไหร่นะครับเป็นจำนวนเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่สี่สิงหาคมจากกรุงเทพมหานครครับขอแสดงความยินดีกับคุณวนิดาสายสวัสดิ์ด้วยนะครับเอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจการคาดการณ์ ของทางคุณจมาดนัยมากนวลนะครับผู้อำนวยการฝ่าย Business Life and Macro Research ธนาคารกรุงไทยตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับคุณจมาดนัยครับ
ครับ สวัสดีครับคุณพิรพัฒน์ครับผม
ครับต้องคุยกันบ่อยๆนะครับเพราะมันมีปัจจัยผันผวนบ่อยเหลือเกินนะคุณจมาดนัยฮะ
ใช่ใช่ครับครับ การเปลี่ยนแปลงไวนะฮะครับผม
นั่นดีครับครับเกิดอะไรขึ้นแล้วตอนนี้เราตั้งว่าไว้ยังไงบ้างฮะช่วงหลังจากผ่านไปแล้วครึ่งปีเนี่ย
ครับครับที่นี้ฮะคือกรุงไทยเนี่ยนะครับเราก็มองว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้น่าจะโตได้ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผม
สามจุดสี่ ครับ
ใช่ครับก็อยากอยากจะเท้าความอย่างนี้ครับก็คือว่าตอนนี้เราจะเห็นตัวเลข จี ดี พี ของไตรมาสที่หนึ่งแล้วเรากำลังรอตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสที่สองซึ่ง
ฮะ
จะออกในเดือนนี้นะครับในวันที่ยี่สิบ
ครับครับ
นี้ตอนไตรมาสที่หนึ่งที่ตัวเลขมันออกมาเนี่ยก็ปรากฏว่า ถ้าเป็น จี ดี พี นะฮะก็ขยายตัวไป สองจุดเจ็ด แต่ตัวที่เราสนใจมากกว่าก็คือว่าเป็น จี ดี พี เทียบไตรมาสก่อน
อ๋อฮะ
เพราะว่า ไตรมาสสี่นะครับคุณธีรพัฒน์ปรากฏว่า จี ดี พี เทียบระหว่างไตรมาสเนี่ยนะครับมันติดลบไป หนึ่งจุดหนึ่ง
อ่ะครับ
ปรากฏว่าไตรมาสหนึ่งมันเกิดติดลบสอง
ลดลง
สองไตรมาสติดต่อกันเนี่ยมันจะเกิด technical recession
อ๋อ
ก็คือเศรษฐกิจถดถอยนะฮะซึ่งปรากฏว่าตัวเลขไตรมาสหนึ่งที่ออกมาเนี่ยมันเป็นบวกก็คือตอนนั้นเราก็เรียกว่าใจชื้นขึ้นแต่ว่าถ้าไปดูในรายละเอียดตอนไตรมาสหนึ่งที่เรามีตัวเลขนะครับคือว่าเราเห็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีคือว่าส่งออกเนี่ยมันติดลบเยอะนะครับติดไป
ครับครับครับ อืม
หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็เราเห็นการบริโภคของภาครัฐเนี่ยนะครับติดลบไป
ฮะ
หกจุดสอง นะครับส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเรื่องปัญหาโควิดคลี่คลาย
อ่า
เป็นตอนปีที่แล้วเนี่ยเราใช้ค่าใช้จ่ายไปเรื่องโควิดเยอะเพราะพอปีนี้มันคลี่คลายเนี่ยตัวเลขก็ติดลบเยอะแต่ว่ามันก็เป็นภาพที่ไม่ค่อยดีถูกไหมฮะ
อ๋อครับ ครับ
ทีนี้ พอมาดูในไตรมาสที่สองเนี่ยที่คุณพีรพัฒน์ถามว่าตอนนี้เราเรามองยังไงนะครับคือตอนไตรมาสที่สองเนี่ยที่ทางกรุงไทยคอมพาสมองเนี่ยก็คือมองว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยน่าจะ ฟื้นตัวต่อเนื่องนะครับ แล้วก็อยู่ในช่วงของการ rebound นะครับก็คือว่าเราไม่ได้เจอปัญหาเรื่องของ
อืม
technical recession แล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่เรากังวลก็คือว่าส่งออกเนี่ยมันจะคงติดลบต่อนะครับแล้วเราก็เริ่มเห็นสัญญาณของโมเมนตัมที่แผ่วนะครับคือถ้าเป็นตัว อัตราการเติบโตเนี่ยนะครับเรามองว่าไตรมาสที่สองเนี่ยอาจจะโตสักประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าเป็นเทียบไตรมาสติดต่อกันเนี่ยอาจจะบวกมาประมาณ หนึ่งจุดสาม ก็คือว่าจะแผ่วลงจากไตรมาสที่หนึ่งที่เขาบวก หนึ่งจุดเก้า นะครับ
ครับ
นี่คือคือภาพที่เราบอกเพราะฉะนั้นเนี่ยมองครึ่งปีแรกเนี่ยเศรษฐกิจไทยก็ยังอยู่ในทิศทางที่เติบโตต่อเนื่องแต่เราเริ่มเห็นสัญญาณที่แผ่วแล้วก็การส่งออกที่ติดลบครับผม
อืมครับ อย่างอย่างนี้ถ้าจำเป็นต้องมองย้อนไปอีกตั้งไตรมาสด้วยไหมฮะ
อะไรนะฮะ
จำเป็นต้องย้อนเอ่อมองย้อนไปอีกสักหนึ่งไตรมาสด้วยไหมครับหมายถึงว่าไตรมาสสามปีที่แล้วอ่า
ใช่ อ๋อถ้าไตรมาสสามปีที่แล้วเนี่ยนะครับคือภาพก็คือว่าไตรมาสสามปีที่แล้วจริงๆเนี่ยเป็นเป็นโมเมนตัมของการฟื้นตัวที่ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่า
อ๋อ
สี่ของปีที่แล้วเนี่ยปัญหาที่มันเกิดก็คือว่าส่งออกเนี่ยมันติดลบ
ครับ
แล้วปรากฏว่าตรงนี้หักปากกาเซียนนักวิเคราะห์กันมากๆเลยนะครับเพราะว่า มันทำให้ จี ดี พี ของปีที่แล้วนะครับคุณพีรพัฒน์
ฮะ
มันลงมาเหลือแค่ สองจุดหก ซึ่งก็ต่ำ
อ๋อตอนแรกแนวโน้มดีแล้วนะฮะทิศทางดีแล้วอืม
ครับ ใช่เพราะว่าส่งออกนะครับเป็นตัวฉุดครับคุณพีรพัฒน์
ครับครับ
ครับผม
ครับ
ทีนี้ก็จะมองต่อไปของปีนี้ว่าทำไมเราถึงมองว่า จี ดี พี ปีนี้จะขยายตัวได้ สามจุดสี่ สามจุดสี่ นี่ถือว่าโตได้ค่อนข้างจำกัดนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยหลายๆเจ้าเนี่ยบางคนก็อาจจะมองไปถึง สามจุดหก สามจุดเจ็ด แต่ตอนนี้หลายๆคนก็ปรับประมาณการคล้ายๆที่ที่ทางกรุงไทยมองนะครับไม่ว่าเป็นล่าสุดเนี่ยกิจการคลังก็ปรับลงมาเหลือ
ฮะ
สามจุดห้า แบงก์ชาติก็อยู่ที่ สามจุดหก ใกล้เคียงกับเราที่ สามจุดสี่ นะครับซึ่งมองมองไปเนี่ยถามว่าทำไมเราถึงมองว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้โตได้ สามจุดสี่ นะครับถึงแม้ว่าท่องเที่ยวเนี่ยจะเป็นตัวลีดนะครับแต่ว่าเรามองว่าตอนนี้เราเริ่มเจอสัญญาณแผ่วนะครับของภาคการบริโภคนะครับเรามีปัญหาเรื่องของหนี้ครัวเรือนนะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยเรื่องการส่งออกเนี่ยเรายังมองว่าอาจจะมีการชะลอมากกว่าที่คาดนะครับแล้วก็มันมีปัจจัยเสี่ยงใหม่เช่นเรื่องของภัยแล้งเรื่องของปัญหาการเมืองที่ไม่นิ่งพวกนี้ครับก็จะส่งผลต่อเรื่องการตัดสินใจบริโภคและการลงทุนครับผมคุณพิพัฒน์
ครับ อืม ฮะ อืมครับแต่ว่าปัจจัยหลักๆนี่ยังเป็นปัจจัยเดิมอยู่ใช่ไหมฮะเรื่องการส่งออก
ใช่ครับครับ
อ๋อครับ
ก็ยังเป็นตัวฉุดที่สำคัญครับผม
ฮะผมกำลังหลับตานึกอย่างนี้คุณชมาดนัยเพื่อให้ท่านผู้ฟังเข้าใจง่ายขึ้นเนี่ยนะฮะสมมติเราเราเป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งกันแล้วกันเอาตัวเราเองเลยก็ได้เอาเรามีเงินกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวากระเป๋าหน้ากระเป๋าหลังอะไรก็แล้วแต่ กระเป๋าแต่ละกระเป๋าเนี่ยมันคือตัวเลขของ รายได้แล้วก็รายจ่ายที่เราจะต้องมีถ้าเราจะแบ่งง่ายๆอย่างนี้เนี่ยนะครับเราจะมีรายได้จากส่วนไหนบ้างของประเทศไทยนะฮะแล้วก็รายจ่ายมันจะต้องจ่ายอะไรบ้างครับคุณชมาดนัยฮะ
ครับคำถามนี้ดีครับคือรายได้ที่เราได้มาเนี่ยก็คือการท่องเที่ยวนะครับก็
หลักเลยใช่ไหมฮะอันนี้
มองภาพให้ท่านให้ท่านผู้ชมฟังท่านผู้ฟังได้ได้ได้เห็นภาพนะครับว่า
ครับครับครับ
ท่องเที่ยวเนี่ยตอนนี้ถ้าข้อมูลที่เรามีตอนนี้เรามีท่องเที่ยวหกเดือนนะครับตอนนี้ตัวเลขนักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ สิบสองจุดเก้า ล้าน
ครับ
สิบเก้า ล้านเนี่ยจริงๆเนี่ยนี่แค่หกเดือนครับเทียบกับปีที่แล้วนะอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง หมายความว่ายังไงว่าตอนนี้
โอ้โห อืม
แค่ครึ่งปีเนี่ยมันมากกว่าตัวเลขทั้งปีเมื่อปีที่แล้วละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโมเมนตัมของการท่องเที่ยวเนี่ยมันยังดีนะครับเดือนมิถุนาล่าสุดเนี่ยนักท่องเที่ยวเข้ามา สองจุดสอง ล้านนะครับ
ครับ
แล้วก็หมายความว่าตัวนี้ครับนี่ขนาด low season นะ
เดือนเดียวเหรอฮะคุณชำนาญนาย
เดือนเดียวครับเดือนละสองล้านนะฮะ
โอ้โห
สองจุดสอง ครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังมองว่าท่องเที่ยวเนี่ยจะเป็นตัวช่วยเศรษฐกิจปีนี้เราคิดว่าการท่องเที่ยวเนี่ย
อืม
นักท่องเที่ยวอยู่ที่ยี่สิบเก้าล้านนะครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งซึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่ช่วยให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยพยุงนะครับให้สามารถที่จะฟื้นตัวต่อนะครับแล้วก็มีอานิสงส์ต่อมาเรื่องของธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวนะครับ
อ่า ฮะ
เป็นเรื่องของการค้านะครับเรื่องของบริการนะครับเรื่องของการขนส่งนะครับพวกนี้ฮะก็จะโตไปตามการท่องเที่ยวด้วยตอนนี้เราเห็นดัชนีภาคบริการที่เติบโตค่อนข้างดีนะครับแล้วก็
ครับ อ่าครับ
หนุนมาในเรื่องของการบริโภคด้วยนะครับที่มีการ
อืมเพราะว่าคนคนที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจท่องเที่ยวทั้งหลายเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่ได้เกี่ยวโดยตรงใช่ไหมฮะเป็นทางอ้อมอย่างพี่ๆแท็กซี่ทั้งหลายอ่ะพอมีนักท่องเที่ยวเข้ามาปุ๊บเขาก็ใช้บริการมากขึ้นเพราะฉะนั้นพี่ๆก็จะมีเงินมากขึ้นมีเงินก็เอาไปใช้จ่ายมากขึ้นมันก็ต้องซื้อของมากขึ้นซื้อนู่นซื้อนี่มันก็กระจายไปเรื่อยทีนี้
ครับ อ่า ใช่ ถูกต้องใช่ครับ
อ๋อ
การบริโภคเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับตอนไตรมาสที่สองเนี่ยเอ่อเอ่ออันนี้ดัชนีของทางแบงก์ชาตินะครับก็คือ
ฮะฮะ
บอกว่าเอ่อ การบริโภคเนี่ยนะครับก็โตประมาณ เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์
ครับ
เทียบตอนไตรมาสที่หนึ่ง ห้าจุดห้า ก็แสดงว่าการบริโภคจะเป็นตัวที่จะช่วยประคองเศรษฐกิจไปพร้อมๆกับการท่องเที่ยวครับผม
ดีขึ้นนี่อืม ครับแล้วถ้าเกิดการบริโภคมันไม่โตนี่มันจะเกิดอะไรขึ้น
คำถามที่ดีก็คือว่าเมื่อกี้คุณวิพัฒน์ถามในในฝั่งรายได้ใช่ไหมทีนี้มาฝั่งรายจ่ายคือว่าเราเนี่ยเอาเงินไปซื้อของยังไงสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ที่เรากำลังเจอก็คือว่าเราเนี่ยใช้จ่ายเพื่อการเดินทางมากขึ้นแต่ว่าการใช้จ่ายในการซื้อของหนักๆของใหญ่ๆนะฮะเช่นซื้อรถนะครับ
ครับ อ่า ฮะ
ว่าผ่อนบ้านตอนนี้มันเริ่มแผ่ว
ครับ
นะครับตอนนี้ก็เป็นเพราะปัญหาหนี้เนี่ยที่มันค่อนข้างสูงเป็นตัวฉุดนะครับแล้วก็
อืม
เงินเฟ้อก็ยังสูงต้นทุนต่างๆที่มันสูงพวกนี้ฮะมันก็เป็นตัวที่ทำให้ในระยะข้างหน้าเนี่ยนะครับแรงส่งของสินค้าเหล่านี้นะครับของการบริโภคเนี่ยมันจะค่อยๆแผ่วลงนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่ออันเนี้ยในด้านการใช้จ่ายก็คือการบริโภคมันแผ่วถูกไหมฮะอีกตัวนึงก็คือในเรื่องที่เป็น ของที่เราผลิตนอกจากคนไทยซื้อคือต่างชาติซื้อก็คือการส่งออกตัวนี้ฮะ
อ่าครับ
ตัวที่จะทำให้ทั้งการบริโภคและการส่งออกที่มันอ่า มันมันค่อนข้างที่จะแผ่วและการส่งออกที่มันหดตัวนะครับมันก็ทำให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยในระยะข้างหน้าเนี่ยมันโตได้ค่อนข้างจำกัด
ครับ
สามจุดสี่ นี่ถือว่าโตได้ค่อนข้างจำกัดนะครับคุณพิรพัฒน์
เลยฮะโอ้นี่ผมกำลังหลับตานึกถึงตอนโควิดนะฮะคุณชมาดนัยฮะนักท่องเที่ยวก็ไม่มีส่งออกเออถ้าส่งออกได้นี่ตอนนั้นมันคนละขากันใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ใช่
ตอนนั้นส่งออกโตมากเลย
คือคือตอนนั้น ใช่ถูกต้องครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคือเอ่อพวกประเทศที่เขาล็อกดาวน์เนี่ยนะครับเขาอยู่กับบ้านปรากฏว่าสินค้าของเราเนี่ยที่ขายให้เขามันมีตัวที่เขาต้องใช้เช่นพวกอาหารอย่างเงี้ยครับตอนนั้นเราขายดีอาหารสัตว์
ใช่ใช่ใช่
นะครับอาหารสัตว์เลี้ยงอย่างเงี้ยที่เราจำกันได้ตอนนั้นเนี่ยเป็นตัวที่เรียกว่าตัวชูโรงเลยนะครับรวมถึงพวกกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ตอนนั้นก็ขายได้ดีด้วยนะครับพวกสินค้าในกลุ่มคอมพิวเตอร์
อืม ครับ
อิเล็กทรอนิกส์เพราะว่าคนต้องใช้พวกแล็ปท็อปต้องใช้แท็บเล็ตอยู่กับบ้านถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตอนนั้นในการส่งออกเราเป็นไปได้ดีมากเลยครับ
อืมครับแต่พอตอนนี้ท่องเที่ยวมันกลับมาส่งออกกับหดลงตัวลงไปด้วยเอา
ใช่
แต่มันไม่ใช่ทุกกลุ่มไหมฮะคุณธรรมานัยฮะ
ครับก็คือคือส่งออกเนี่ยจริงๆเนี่ยมันก็ยังมีตัวที่ที่ยังพอไปได้นะครับอันนี้คำถามคุณเกียรติพัฒน์ดีคือว่าคือตัวที่เขายังไปได้เนี่ยนะครับก็จะเป็นอย่างเช่นรถยนต์อย่างเงี้ยนะครับก็ยังไปได้
ครับ อ๋อฮะ
หรือว่าในกลุ่มของอาหารอย่างเงี้ยนะครับจริงๆอาหารในช่วงสองเดือนเนี่ยมันเริ่มกลับมาหดตัวแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เป็นเทรนที่โจแล้วเราก็ยังมองว่าก่อนที่โลกเนี่ยเขาเจอปัญหาเรื่องของโลกร้อนนะครับเรื่องของภัยแล้งต่างๆเนี่ย
ครับ อืม
ครับถือว่าอาจจะได้เปรียบเพราะว่าเราเป็นแหล่งผลิตอาหารนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้ครับก็ยังเป็นตัวที่จะเป็นตัวที่จะสนับสนุนเรื่องของการส่งออกในระยะข้างหน้าได้นะครับ
ครับครับแต่ถ้ากลุ่มที่อาจจะมีปัญหาก็ต้องว่ากันไปตามสภาวะเศรษฐกิจโลกเป็นปัจจัยหลักเลยถูกไหมฮะ
ผม ใช่ครับอย่างอย่างอย่างที่ผมคุยกับคุณพิรพัฒน์เมื่อกี้อย่างเช่นคอมพิวเตอร์เนี่ย
อ๋อ
ตอนช่วงก็ขายดีถูกไหมฮะแต่ว่าพอหลังจากนั้นเนี่ยตอนนี้หลายๆคนก็มีแท็บเล็ตมีคอมกันเยอะแยะแล้วนะครับเพราะ
ฮะ
การซื้อช่วงนี้มันแผ่วแล้วก็เลยทำให้ตัววัฏจักรของสินค้าในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ตรงนี้มันอยู่ในช่วงขาลงนะครับก็เลยทำ
อ๋อครับ
ตัว ตัวสินค้าหลักที่เป็นคอมพิวเตอร์ของไทยตอนนี้มันหดตัวลงครับคุณพิรพัฒน์
นั่นดีครับแต่พอฟังคุณจำนายพูดแล้วเนี่ยมันถ้าเกิดเอามารวมๆกันปุ๊บเนี่ยมันตัวเลขมันอาจจะทำให้เราตกอกตกใจได้แต่จริงๆถ้าเกิดแยกเฉพาะกลุ่มเนี่ยมันยังมียังมีอะไรที่ใจชื้นได้นะฮะฟังดูแล้ว
ใช่ก็ยังมีตัวที่ใจชื้นได้หรือว่าในเชิงตลาดที่เคยคุยคุยกับคุณพิรพัฒน์ก่อนหน้านี้เป็นตลาดที่เขายังดีอยู่นะครับตั้งแต่ต้นปีบวกมาตลอดเลยก็จะมีที่ตะวันออกกลางนะครับแอฟริกาส่งออกไปอังกฤษอย่างเงี้ยนะครับก็ยังทำได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรวมถึงกลุ่มเอเชียกลางเช่นรัสเซียอย่างเงี้ยนะครับจริงๆก็ยังไปได้อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับครับ อืม ครับ
มันก็ยังพอมีบางตลาดนะครับที่ที่พอใจชื้นนะครับที่ที่เรายังขายของได้ดีอยู่ครับผม
ครับในทางทฤษฎีเนี่ยนะฮะถ้าเกิดว่ามันจะช็อกกันทั้งโลกเลยเนี่ยหมายถึงว่ามันจะมีปัญหากันทั้งโลกเนี่ยมันจะต้องเกิดอะไรขึ้นที่เป็นเหตุการณ์ใหญ่ๆอะไรหรือเปล่าถึงจะเป็นอย่างนั้นได้คุณจำนาย
คำถามนี้ดีครับ ผมจะเท้าความอีกนิดนึงก็คือ ไอ เอ็ม เอฟ มองเศรษฐกิจโลกยังไงนะครับคือว่าจริงๆเนี่ย
ครับ
ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยเพิ่งออกประมาณการตัวเลขล่าสุดนะครับแล้วก็มองว่าเศรษฐกิจโลกปีนี้จะขยายตัวที่ สามเปอร์เซ็นต์ เขาปรับขึ้นไปจากเดิมที่เขาเคยมอง
สามเปอร์เซ็นต์อืม
แต่แค่ สองจุดแปด นะครับก็แสดงว่าเขามองภาพของเศรษฐกิจโลกดีขึ้นสิ่งที่เขามองขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าอเมริกาเนี่ยเขามองว่าปีนี้อเมริกาน่าจะไม่เจอปัญหาเรื่องของเอ่อเศรษฐกิจหดตัวแรงนะครับว่า
ครับ อ่าครับ
hard landing คงจะไม่เจอคือเศรษฐกิจอเมริกาแข็งแกร่งมากนะครับจนเฟดพยายามขึ้นดอกเบี้ยขึ้นแล้วขึ้นอีกดึงเงินเฟ้อให้ลงแต่ว่าเศรษฐกิจมันก็ยังไปได้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยโดยภาพรวมเนี่ยนะครับก็คือว่าปีนี้เศรษฐกิจโลกเนี่ยนะครับก็คิดว่าอาจจะรอดพ้นจากปัญหาถดถอยเพราะฉะนั้นก็เป็นการตอบคำถามคุณพิรพัฒน์ว่า
ครับ
ถ้ามันแรงๆเหมือนที่เราเคยเจอเมื่อโควิดเนี่ยมันจะต้องมีภาพยังไงก็คือว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยจะต้องมีลักษณะที่หดตัวถดถอยรุนแรง
อืม
ซึ่งภาพตอนนี้ที่เราเจอเนี่ยมันจะยังไม่เป็นแบบนั้นครับ
อื
นะครับก็ว่าอเมริกาเขาแข็งแกร่งพอครับจีนก็ประคองตัวนะครับ
ม ครับ
reopen แต่ว่าอาจจะไม่ได้ เติบโตเปรี้ยงป้างนะครับ ก็เรียกว่าพอไปได้นะครับ
ครับครับ
อาจจะ หนักใจหน่อยก็น่าจะเป็นยุโรปซึ่งเขาเจอปัญหาที่เศรษฐกิจหดตัวแล้วก็เขาเป็นพื้นที่สมรภูมิสงครามเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เงินเฟ้อก็สูงนะครับเขาก็ต้องขึ้นดอกเบี้ยแรงยุโรปอาจจะหนักหน่อยแต่ว่า
ฮะ
อเมริกาหรือจีนเนี่ยก็ยังพอไปได้ครับ
อืมครับเพราะฉะนั้นโลกมันจะมีจุดของความสมดุลของมันอยู่ถูกไหมฮะ
ใช่ฮะใช่ก็อาจจะให้ให้ให้ผู้ฟังอุ่นใจนิดหนึ่งนะครับว่ามันมันคงไม่ได้เป็นเหมือนตอนที่เราเจอตอนที่โควิดที่เศรษฐกิจโลกหดตัวแรง
นั่นน่ะสิเพราะไม่งั้นจะฟังทางไหนก็จะบอกว่ามีแต่เรื่องร้ายๆหมดเลยผมก็นั่งคิดอยู่เอ๊ะมันน่าจะมีอะไรที่มันสมดุลกันได้ผมยกยกตัวอย่างง่ายๆอย่างนี้คุณชมาดนัยว่า
ครับ
อย่างกรณีการส่งออกเนี่ยเอาละ ในกลุ่มของ ไอ ที เนี่ยอาจจะรายได้ลดลงหรือว่าปรับตัวลดลงใช่ไหมฮะแต่ว่ามันอาหารเนี่ยแนวโน้มมันจะกลับจะเพิ่มขึ้นมันก็จะ
ครับ
balance กันอยู่ตรงนี้อยู่ประมาณนี้เลย
ใช่ ใช่แล้วก็ถ้าคุณพิรพัฒน์นะครับหรือว่าท่านท่านผู้ฟังคิดว่าถ้าเราพยายามที่จะปรับสัดส่วนนะครับมาในกลุ่มของอาหารหรือในกลุ่มขยายฐานให้มันกว้างขึ้นเช่นใจเรื่องสุขภาพใช่ไหมฮะ
ฮะ ได้ไหมฮะ
เราก็ผลิตของที่มันตอบโจทย์ใหม่ๆนะครับเราก็จะได้ตลาด
อ๋อ
ครับผม
กับตลาดใหม่แล้วก็โจทย์ใหม่มันก็ต้องปรับใหม่กันโอ้โหตลอดเวลาสิครับเนี่ย
ครับก็ก็ก็ต้องต้องยืดหยุ่นกันพอสมควร
นิ่งไม่ได้เลยถูกไหมฮะ
ครับผมครับ
กับ
ใช่ใช่
ทีนี้อีกคำหนึ่งที่ผมไม่ถามไม่ได้เลยคือเรื่องของคำว่าภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยเขาคุยกันเยอะเหลือเกินตอนนี้เราเราจำเป็นต้องปรับท่าทีไหมฮะหรือว่าเราควรจะรักษาตลาดให้มันครอบคลุมกลุ่มทุกกลุ่มไว้ยังไงฮะคุณจำเป็นอะไรฮะ
ครับ อ่า คำถามนี้ก็ดีเช่นเดียวกันครับคือทางทางเราก็เพิ่งออกบทวิเคราะห์นะครับเรื่องเรื่องการส่งออกดูซิว่าเอ๊ะทำไมส่งออกมันถึงติดลบนะครับก็คือเราก็พบว่าจริงๆปัญหาที่ส่งออกติดลบเนี่ยส่วนหนึ่งก็เป็นปัญหาของโลกแล้วก็ไทยไม่ใช่ประเทศเดียวที่เจอปัญหาจีนเกาหลีเขาก็เจอส่งออกติดลบเหมือนกันนะครับส่วนก็อย่างที่เราคุยกันคือว่าสินค้าเคยได้อานิสงส์จากโควิดนะครับเช่นคอมพิวเตอร์ตอนนี้มันกลายเป็นลงแต่ว่าไอ้ปัญหาที่คุณพีรพัฒน์พูดเนี่ยปัญหา
กับ กับ ฮะ
geopolitics ตอนนี้ครับมันเป็นเรื่องใหญ่
อืม
แล้วปรากฏว่าตอนนี้ครับมันส่งผลกระทบแล้วนะครับก็คือว่าองค์กรระดับโลกเนี่ยนะครับเช่นอังคาดเนี่ยเขาเตือนเลยนะครับว่าไอ้เรื่อง friendshoring เนี่ยตอนนี้เราเคยเคยพูดกันเรื่องของ friend zone ใช่ไหมคือว่าตอนนี้คือว่าคนเนี่ยหันมาค้ากันเฉพาะกลุ่มประเทศที่เป็นมิตร
ฮะ อ่าอย่างของเราเนี่ย
อย่าง ชาติตะวันตกเขาก็ค้ากันกลุ่มนะครับก็อาจจะมองคนประเทศอื่นเป็นคนอื่นไปก็ไม่อยากจะค้าด้วยก็ค้าเฉพาะกลุ่มตะวันตกเนี่ยแต่ผลของการทำแบบนี้ครับมันทำให้บรรยากาศการค้าเนี่ย
ครับ
มันแย่ลงถูกไหมครับ
อืม
ซึ่งซึ่งตรงนี้มันเป็นผลกระทบทีนี้ถามว่าแล้วไทยเป็นยังไงบ้างไทยเราเนี่ยโชคดีตรงที่ว่าเราก็ไม่ได้เลือกข้างใดข้างหนึ่งครับแล้วเราก็ค่อนข้างที่จะมีห่วงโซ่อุปทานเนี่ยหลายห่วงโซ่มีทั้งห่วงโซ่จีนห่วงโซ่อเมริกานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าอันนี้ยังเป็นเป็นเป็นโอกาสที่ดีสำหรับไทยและไทยก็ควรจะวางตัวในลักษณะนี้แต่ว่าผมอยากจะพูดถึงสิ่งที่มองไปข้างหน้าคือว่าเรื่องของการเจรจาเขตการค้าเสรีเนี่ยผมคิดว่า
กับ ฮะ โอ้ต้องเดินต่ออืม
ต้อง ต่อเนื่องใช่ครับเพราะมันจะเป็นโอกาสใหม่ๆสำหรับเรานะครับแล้วแล้วผมคิดว่าตรงนี้มันจะเป็นตัวที่ช่วยให้เราอยู่ได้เราสร้างมิตรใหม่ท่ามกลางกระแสการแยกขั้วท่ามกลางกระแสของ
ต้องเดินต่อ ครับ
geopolitics ที่คุณจิรพัฒน์บอกครับผม
อ่าเพราะฉะนั้นเราก็เป็นอู่ข้าวอู่น้ำต่อไปนะฮะสบาย
ใช่ ใช่เพื่อนเราเนี่ยฮะแถวเนี้ยอาเซียนอินเดียจีนเนี่ยเราก็ค้ากับขายกับเขาได้หมดนะครับ
ๆฮะหรือแม้กระทั่งเออต้องต้องถามคุณชมนานายเหมือนกัน ถ้าเราค้าขายกันเองในกลุ่มอาเซียนเนี่ย ตัวเลขมันจะไปได้อีกไหมฮะ
ยังไปได้ครับคือคือคือในในอาเซียนเนี่ยถือว่าเป็นตลาดค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ
ใหญ่นะฮะอืม
ค่อนข้างใหญ่ครับเออแล้วก็คือแล้วก็ตลาดตรงนี้มันยังมีโอกาสโตแล้วคืออย่างที่ผมเรียนก็คือว่าในเอเชียด้วยกันเนี่ยนะครับ
ครับ
จีนเนี่ยตอนนี้เขาอาจจะดูเหมือนเขาค่อนข้างจะอาจจะฟื้นช้ากว่าที่เราคิดแต่ถามว่าเขาฟื้นไหมเขาฟื้นปีนี้หลายๆคนมองว่าจีนจะโต ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์
แต่ก็มีตังค์นะฮะคุณจำนาย
ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ใช่แล้วคือส่วนหนึ่งเขาออมไว้ถูกไหมคุณธีรพัฒน์แล้วเดี๋ยว
ใช่ใช่ใช่
พอเขาเริ่มมั่นใจว่าเศรษฐกิจเขาฟื้นเนี่ยพอเขาเริ่มใช้จ่ายปุ๊บ
จ่ายแหลกเลยทีเนี้ย
อ่าผมคิดว่ามันจะดีมากกว่านี้แล้วก็มันช่วยในเอเชียนะครับในอาเซียนที่เราค้าขายกันเองเนี่ยโตตามไปด้วยนะครับ
อืม ครับ
เออซึ่งซึ่งผมคิดว่าถ้าเราโฟกัสในกลุ่มเอเชียเนี่ยนะครับซึ่งเราคิดว่ามันสมมติสมมติยุโรปเขาแผ่วถูกไหม
อ่าครับ
แต่เอเชียว่าปีหน้าเนี่ยฟื้นดีขึ้นอาเซียนดีขึ้นเนี่ยไทยก็น่าจะได้ประโยชน์เรามองว่าจริงแล้วเศรษฐกิจปีหน้าเนี่ยเศรษฐกิจไทยจะโตขึ้นมากกว่านี้นะครับ
โหถ้าเกิดพลเมืองในเอเชียรวมกันนี่น่าจะค่อนโลกแล้วมั้งฮะ
ใช่ถูกไหมฮะเพราะว่าจีนนี่ก็ก็อันดับหนึ่งแล้วใช่ไหมครับ
อินเดียเข้าไปอีกอ่ะ
ไปอินเดียเข้ามาด้วยใช่ถูกต้องครับ
โอ้โห เอ๊ะอย่างนี้ผมถามเผื่อนิดนึงคุณจำนายกำลังหลับตานึกภาพตามมาถ้าเกิดสมมติว่า สถานการณ์ภายในของพม่าเนี่ยเขาจบเรียบร้อยเขาเคลียร์กันเรียบร้อยเนี่ยนะฮะแล้วเราสามารถลากเส้นการค้าเราข้ามพม่าไปบังคลาเทศไปอินเดียได้ไปถึงตะวันออกกลางได้เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นคุณจำนาย
โอ้ผมคิดว่าเกิดผลประโยชน์อีกมหาศาล
มหาศาลเลยแหละฮะอืม
ใช่แล้วก็เรื่องพม่านี่ก็ก็อย่างที่หลายๆท่านติดตามสถานการณ์นะครับตอนนี้ก็เรื่องรัฐบาลทหารของพม่าเนี่ย
ครับ ใช่ใช่ใช่ว่ากันไปอืม
เขาก็มองว่าคุณองซานซูจีเนี่ยตอนนี้ก็โทษก็ปรับลงใช่ไหมคือคือบรรยากาศผมคิดว่ากำลังดีขึ้นแล้วก็หลายๆฝ่ายในอาเซียนเนี่ยกำลังช่วยกันนะครับ
ฮะ
เพื่อที่จะนำไปสู่เรื่องของการเลือกตั้งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสถานการณ์ของพม่าเนี่ยมันดีขึ้นนะครับ
อืม
มันก็ช่วยเราได้เยอะถูกไหมเราก็ส่งออกผ่านพม่าได้
ใช่
แล้วก็เชื่อมต่อไปยังบังคลาเทศไปทางอินเดียที่คุณประพัฒน์บอกแล้วมันย่นระยะเวลาแล้ว
ครับ
ในอนาคตเนี่ยฝ่ายการเมืองก็กำลังคิดถึงแลนด์บริดจ์อาจจะมีการรื้อฟื้นนะครับให้เรา
อืม
ส่งออกสินค้าเนี่ยนะครับจากชุมพรไประนองใช่ไหมครับแล้วก็ไป
อ่าเส้นทางใช่ใช่ใช่
ไปทางนู้นเนี่ยได้ได้เร็วขึ้นนะครับพวก
ครับ
พวกนี้พอไปตะวันออกกลางเนี่ยนะครับตลาดยังโตอีกมากเลยครับ
โอ้โห
เราเคยคุยกันเรื่องซาอุใช่ไหมฮะแล้วก็ต่อไปเนี่ยถ้าเราทำเขตการค้าเสรีระหว่างอาเซียนกับทาง ทางตะวันออกกลางเนี่ยนะครับในกลุ่มอาหรับเนี่ยนะครับมันก็จะได้ประโยชน์อีกมากเลยนะครับแล้วเขาเขาก็จะใช้เราเป็นฮับด้วยนะครับในการที่ขายกับในเอเชีย
ครับ อืม ฮะอ่ะน่าสนใจสงสัยเรื่องแบบนี้คุยกันไม่จบนะฮะโอกาสหน้าคุยกันใหม่
ใช่ใช่
<laughs> วันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับขอบพระคุณมากนะครับวันนี้ครับ
คุณพัฒน์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณชมาดนัยมากนวลนะครับผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ความเสี่ยงธุรกิจและก็ Macro Research ธนาคารกรุงไทยนะครับก็คุยกันตรงนี้ให้คุณผู้ฟังเห็นภาพว่าบางทีเนี่ยไอ้ตัวเลขที่ออกมาต่างๆนานาเราอาจจะรู้สึก หดหู่ใจพอสมควรแต่ถ้าเกิดว่าฟังให้มันละเอียดเนี่ยนะครับมันจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ระบบเศรษฐกิจมันจะ balance ของมันในตัวเองเพียงแต่ว่าถ้าเราพูดด้านเดียวปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีปัญหาอย่างนี้นะฮะเอาละครับนี่เป็นช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าจะเป็นช่วงทำมาหากินวันนี้เรื่องของการบริหารน้ำแล้วก็การจัดสรรน้ำสำหรับการเกษตรซึ่งแน่นอนแล้วครับว่าต้องเป็นหน้าที่ของกรมชลประทานนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับคุณทวีศักดิ์ธนเดโชพลรองอธิบดีกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในช่วงทำมาหากินนะครับส่วนคำถามวันนี้ครับถามคุณผู้ฟังว่า สินเชื่อ จี เอส บี บ้านแลกเงินนะครับซึ่งสามารถนำเอาบ้านไปเปลี่ยนเป็นวงเงินสินเชื่อได้เนี่ยนะครับสินเชื่อนี้เป็นสินเชื่อของธนาคารออมสินคำถามคือธนาคารออมสิน ให้วงเงินสินเชื่อเนี่ยสูงสุดไม่เกินเท่าไหร่ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ